จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวด่านไทยลาวนะครับ ด่านท่าเรือไทยลาว มาดูน้ำโขงกันนะครับท่านผู้ชม ว่ามากน้อยแค่ไหนยังไง แล้วเรือเขายังมีอยู่ไหม ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าน้ำนี้นะครับ โอ้โห น้ำโขงโคตรเยอะจริงๆ ครับท่านผู้ชม ดูสังเกตได้จากบันไดนะครับ บันได น้ำโขงเยอะจริงๆ ตรงบันไดแล้วก็ตัวส่งของที่เป็นสไลด์นะครับ สั้นนิดเดียวครับ ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เขาใช้คนเดินเอา มันสั้นนิดเดียวลงไปเรือนะครับ น้ำโขงมันขึ้นสูงมากๆ เลยนะครับ นี่เลย เหลือบันไดจาก 20-30 ขั้น จะเหลือบันไดอยู่ประมาณสัก 10 ขั้นไหมล่ะนะครับ มันจะถึงฝั่งแล้วนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ นี่เลย ตรงนี้เลยนะครับ ที่มองเห็นตรงนู้นเลย ที่ขนของส่งของก็เดินบนลงบันไดเอานะครับ โอ้ น้ำโขงโคตรเยอะจริงๆ ครับท่านผู้ชม นี่ยังจะมาเพิ่มอีกนะ อีกจากแค่นี้นะ น้ำอีกประมาณสัก 5 วันว่าอย่างนี้ ก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีก 2 เมตรว่าอย่างนี้ โอ้ ก็ล้นฝั่งเลยครับ อันนี้ก็เกือบจะล้นฝั่ง เห็นบอกว่า 10 เมตรแล้วนะ จังหวัดบึงกาฬเรา ที่หนองคาย 11 แล้วก็ปากชมเท่าไหร่นะ 12 อะไรประมาณ ล้นฝั่งแล้ว ทางปากชมล้นฝั่งแล้วนะ แต่บ้านเราก็รอ รอ รอ รอยังไงก็ล้นฝั่งแน่นอนนะครับ ถ้า 11 12 เมตรมาเมื่อไหร่ก็ล้นฝั่งนะครับ อันนี้ก็ โอ้ 10 เมตรนี่ก็สูงขนาดนี้นะครับ แต่ก่อนตัวส่งของสไลเดอร์นี่ โอ้ ยาวลงไปกว่าจะไปถึงเรือนะครับ ตรงนี้สั้นนิดเดียวครับท่านผู้ชม นี่แค่นี้เอง ที่มองเห็นมุมนั่นนะ ที่มองเห็นฝั่งโน้นนะสั้นนิดเดียว เขาไม่ได้ใช้แล้วนะครับ สไลด์ เขาใช้คนเดินยกของขึ้นไป เพราะมันสั้นนิดเดียวนะครับ บันไดถึง 10 ขั้นไหมล่ะนะครับ ไม่ถึงด้วยนะครับ โอ้ น้ำโขงปีนี้สุดยอด เกือบไม่รู้จะเท่ากับปี 61 ไหมล่ะ ให้มาลงมาอีกสักก่อนนะครับท่านผู้ชม เหลืออีก 2 เมตรนะ สูงกว่านี้อีก 2 เมตรว่าอย่างนี้ ถึงฝั่งพอดีอะนะครับ ถ้า 2 เมตรก็ถึงฝั่งที่บ่าวบึงกาฬอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็โอ้โห สุดยอดแล้วครับท่านผู้ชม งานแข่งเรือปีนี้คงจะสนุกสนานน่าดูเลย ถ้าน้ำเท่านี้นะ แต่ก็อีกหลายวันนะ อีก 2-3 อาทิตย์กว่าจะถึงงานแข่งเรือก็ดูไปนะครับ ก็คงไม่ลดมากกันนะครับ ก็คง ถ้าหรือจะเยอะกว่านี้น้อยกว่านี้ก็คอยดูนะครับ อีกประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ ก็แข่งเรือแล้วนะครับ เลยครับท่านผู้ชม ที่คนยืนอยู่เนาะ ที่เป็นที่ขนของ <laughs> ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วครับ <laughs> มันสั้นนิดเดียวเขาก็ใช้คนเดินเอานะครับ ขนของลงเรือเลยนะครับ ก็ไม่มีคนแล้วนะครับ เพราะว่าบืงกาฬมาตรงนี้ก็ประมาณ 5 โมงแล้วนะ 5 โมงเขาบอกหมดเวลาขนเรือ แต่ใครอยากจะข้ามไปก็เหมาเรือลำละ 1,200 นะครับ โอ้โห แพงนะ 1,200 ไปกลับ จะไปอย่างเดียว จะกลับท่านไปแล้วไม่กลับมาก็แล้วแต่ท่านนะครับ 1,200 นะครับ ถ้าเหมาเรือ ถ้าเกินเวลา 4 โมงครึ่งไปก็เหมาอย่างเดียวว่าอย่างนี้นะครับ ก็มาให้ทันเวลา ถ้าไม่ทันเวลา ถ้าค่ำหน่อยก็ไปนอนที่โรงแรมก็ได้นะครับ เดือนละ 200-300 คืนละ 200-300 บาท ตอนเช้าถึงมาใหม่นะครับ เหมาเรือแพงนะครับ โอ้ น้ำโขงโคตรเยอะจริงๆ ครับท่านผู้ชมครับ ที่นครเมืองบึงกาฬนะ บ่าวบึงกาฬเห็นน้ำโขงเยอะก็อดรายงานให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันไม่ได้นะ อันนี้ 5 โมงกว่าแล้วนะครับ ตะวันยังโด่อยู่ แต่ก็ไปนะครับ ถ้ามีคนมาเหมาเขาก็ไปอ่ะ 1,200 อะไรไม่ไปอ่ะนะครับ ฝั่งทางโน้น อันนี้เรือลำนี้มาจากของลาวนะครับ ไป ถ้ามีคนไปเขาก็บอกว่าไปอยู่ 1,200 วันนี้นะครับ 1,200 ไม่มีใครแล้วนะครับ หนักเหมือนกันนะ 1,200 ถ้าคนคนเดียว ถ้าหลายคนก็หารกันก็ไม่เป็นไรนะครับ บ่าวบึงกาฬพาเที่ยว พาท่านผู้ชมมาเที่ยวด่าน มาดูน้ำโขงครับ มาดูน้ำโขงอย่างเดียวเลยวันนี้ น้ำโขงมันขึ้นเยอะเต็มที่แล้วนะครับ เยอะจริงๆ เรือก็วิ่งได้สบายนะครับ ตรงเลยไม่ต้องอ้อม พร้อม <laughs> แต่ก่อนต้องอ้อมไปโน้นไกลๆ นะครับ เพราะว่ามันมีสันดอนนะครับ มีสันดอนก็ต้องอ้อมไกลๆ สั้นนิดเดียวครับท่านผู้ชม ตรงขึ้นมาก็นิดเดียว <laughs> น้ำมันขึ้นสูงนะครับ ก็พี่น้องที่ใช้เรือใช้อะไรก็ระมัดระวังนะครับ น้ำเยอะจริงๆ น้ำเยอะมากๆ เลยช่วงนี้ แต่บ้านเราก็ไม่มีประวัตินะครับ เรือล่มเรืออะไรก็ไม่มีนะครับ ก็ ก็ดีอยู่นะครับคลื่นก็ไม่เคยสูงเท่าไหร่ คนขับเรือก็คงระมัดระวังนะครับเต็มที่เลยนะครับสำหรับ ผู้โดยสาร นี่ <laughs> ตรงนี้ครับท่านผู้ชมที่ ขนของนิดเดียวนะครับสั้นนิดเดียว <laughs> แต่ว่าถ้าหน้าแล้งมาเนี่ยโอ้กว่าจะลงไปโน่นไกลๆโน่นนะครับแต่อันนี้พอน้ำขึ้นมันก็เหลืออยู่นิดเดียวที่ขนของแต่เขาก็ไม่ได้ใช้แล้วล่ะนะครับ ใช้คนเดินยกไปขึ้นเรือเอาเดินนิดเดียวก็แป๊บเดียวก็ถึงนะครับ เอาภาพบรรยากาศด่าน ท่าเรือบืงกาฬปากชัน บืงกาฬปากชันมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับว่า ระดับน้ำ มาน้อยแค่ไหนยังไงก็มีคนอยากจะดูนะครับ เรือเขาก็ทั้งออกทั้งเข้าอยู่นะครับส่งคนบ้างอะไรบ้างก็ช่วงค่ำๆก็ยังมีอยู่ช่วงนี้คน แต่บอกเลยอย่างเดียวนะครับค่าเรือถ้า เลย4 โมงเย็นไปแล้วก็เหมาอย่างเดียวนะครับลำละ 1,200 เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวน้ำโขงขึ้นกว่านี้ก็บ่าวบึงกาฬจะรายงานให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันต่อไป คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ